ต้นไม้เหรอครับถ้า เอาจริงๆตอนรู้จักต้นไม้แรกๆก็ คือเดินตลาดนัดครับพอเดินตลาดนัดก็เจอ ต้นไม้ต้นหนึ่งสวยมากก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามาหัดเลี้ยงเลี้ยงไปสักพักก็ตายครับก็ท้อไปเลิกเลี้ยงไปหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้กลับมาเจอต้นไม้ที่ถูกใจอีกคราวนี้ก็รู้สึกว่าต้องเลี้ยงให้รอดแล้วแหละทำยังไงจะให้เขารอดก็ต้อง ศึกษาครับหาความรู้ก็จะได้รู้วิธีการดูแลเขาเลี้ยงเขายังไงทำยังไงจะให้เขาแบบเติบโตไปกับเราได้นะครับหลังจาก คราวนี้ก็เลี้ยงรอดแล้วเลี้ยงรอดก็เริ่มชอบมาเรื่อยจากชอบก็เปลี่ยนเป็นความรักครับพอรักแล้วก็ เต็มที่กับมันเลยทีนี้ ก็ชอบต้นไหน ก็ซื้อมาเลี้ยงมาหัดเลี้ยงมาลองเลี้ยง เลี้ยงเป็นก็ขยายพันธุ์ได้จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเราเริ่มมีจำนวนไม้แล้วเราก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆ ที่สนใจในการปลูกต้นไม้นะครับ เอาไปลองปลูกกันดูเพราะว่า ไม้ใบพวกนี้ มัน มีความพิเศษครับความพิเศษของมันก็เหมือนงานศิลปะนะครับมองให้มันเป็นงานศิลปะมันจะมีความพิเศษมากกว่านะครับต้นไม้ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับก็นะครับสวนไม้งามสกลนครนะครับใส่ใจทุกขั้นตอนการปลูกนะครับผม มีบริการฝากเลี้ยงฝากขายเลี้ยงง่ายตายยาก ปลูกด้วยรัก สักพัก ก็ขายครับ